สวัสดีค่ะอุอีนะคะ
สวัสดีค่ะ ปลาหมึกนะคะ
วันนี้นะคะเป็น EP ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องค่ายกันอีกแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงค่ายนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ซึ่งค่ายที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือค่ายเยาวชนคนดูดาวและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหรือว่าค่าย
นาริสยูทแคมป์นั่นเองค่ะ
Narit Youth Camp เรียกย่อๆว่า NYC ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ค่ะเขาจัดเป็นปีที่ 14 แล้วนะคะ
ซึ่งค่ายนี้นะคะจัดขึ้นโดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะ ซึ่งเขาจะมีเพจด้วยเพจนะคะก็จะแปะไว้ให้ด้วยนะคะ ก็ในเพจนะคะก็จะมีการให้ความรู้ทางดาราศาสตร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ต่างๆนะคะ เขาก็จะแจ้งไว้ในเพจได้เลยค่ะสำหรับคนที่สนใจหรือว่าสำหรับคนที่อยากหาความรู้นะคะ สามารถเข้าไปติดตามในเพจนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งค่ายนี้นะคะเป็นค่ายที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ จัดขึ้นใน 3 ภาคในประเทศไทยเราเลยนะคะ เรามาดูเลยค่ะว่าค่ายนี้จะจัดขึ้นในจังหวัดไหนในประเทศไทยบ้างค่ะ ซึ่งในภาคเหนือนะคะจะจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ แล้วในภาคอีสานนะคะจะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนในภาคใต้นะคะจะจัดขึ้นที่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
ค่ายนี้นะคะจัดประจำทุกๆปีค่ะ ปีละ 2 ครั้ง ซึ่งอุอี้เป็นเด็กค่ายแรกช่วงเดือนธันวาเป็นช่วงหน้าหนาว ซึ่งจัดกันที่ดอยอินทนนท์นะคะทุกคน บรรยากาศคือไม่ต้องพูดถึงอะเนอะคือดีมากๆ อยากให้ทุกคนอะลองไปดูนะคะ
ก็คือจะประทับใจในบรรยากาศด้วยและได้ไปดูดาวกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
ใช่ คือแบบใต้ฟ้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยอะทุกคนลองนึกภาพตามนะคะว่ามันจะดีแค่ไหน
ใช่ เป็นจุดที่สูงสุดในประเทศไทยแล้วเราได้ไปดูดาว มันมีเมฆมาบังเลยนะคะ แล้วก็อากาศก็ดีตลอดทั้งปีด้วยเราอะประทับใจมากๆเลยค่ะ
สำหรับค่าใช้จ่ายในการดูดาวนะคะ ก็คือ 300 บาทค่ะทุกคนถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ กับ 3 คืน 4 วันค่ะทุกคนก็จะรวมค่าที่พัก ค่าอาหารค่าเบรกก็คือไม่ต้องกลัวแบบจะไม่มีข้าวกินนะทุกคนคือมันแบบอิ่มมากๆกับอาหารที่เขามีให้เราอะทุกคน
ใช่ แล้วก็จะได้เป็นอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะคะ
ใช่
อย่างเช่นกระเป๋า แล้วก็อุปกรณ์ที่เราสามารถใช้ในค่ายได้ด้วยนะคะ ส่วนปลาหมึกนะคะ เป็นเด็กค่ายปี 12 เหมือนกับอูอี้นะคะ แต่เป็นเด็กค่าย 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งค่าย 2 เนี่ยจะจัดขึ้นในเดือนเมษา เดือนเมษาของประเทศไทยก็คือเป็นหน้าร้อน
หน้าร้อน
แต่พอเราขึ้นไปทำกิจกรรมบนดอยอินทนนท์เราจะไม่ร้อนเลยค่ะทุกคน เพราะว่าดอยอินทนนท์ก็คือขึ้นชื่อว่าหนาวตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะคะ
หนาว
แล้วก็เราบรรยากาศก็คือดีมาก พอตอนกลางคืนมา อากาศก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 10-12 องศาประมาณนี้ค่ะ คืออากาศดีมาก แล้วก็เราได้ไปดูดาว เราก็มีความสุขอะเนาะด้วยความที่มันอากาศหนาว
ใช่
แล้วก็ได้อยู่กับทำกิจกรรมกับเพื่อนๆหลายๆคนแบบนี้ก็คือมีความสุขมากเลยค่ะ สำหรับข้อดีของการเป็นเด็กค่ายนี้นะคะ การเป็นเด็กค่ายนี้แล้วอ่ะ ถ้าเราจบค่ายมา เราอ่ะสามารถเป็น
อืม
สมัครเป็นพี่ staff ในปีถัดไปในปีต่อๆไปได้ด้วย
ใช่
ซึ่งสมัครเป็นพี่ staff เนี่ยเราก็จะได้ไปทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆในปี
ถัดไปใช่
หลังๆเราในปีถัดไปนะคะ ก็ ปลาหมึกกับบูอี้อ่ะก็มี plan ว่าจะไปเป็นพี่ staff ให้ได้สักปีหนึ่ง
สักปีหนึ่ง
ก็แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะเนาะ ก็เป็นสถานการณ์ของโควิด -19 นะเนาะเราก็ ต้องอดไว้ก่อนเลือกค่ายต่างๆก็ถูกเลื่อนออกไปนะคะเราก็หวังว่าเราสองคนนะคะจะได้ไปเป็นพี่ staff ใน NYC สักปีหนึ่งนะคะใช่ค่ะ
สักปีหนึ่งซึ่งไม่รู้นะคะว่าปีไหน
ก็รอติดตามกันนะคะ
ใช่ ไว้เจอกันนะคะทุกคน ค่ายนี้นะคะเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ค่อนข้างเปิดโอกาสให้เยาวชนในประเทศนะคะสามารถสมัครเข้ามาได้ก็คือมีอายุระหว่าง 15-19 ปีไม่ว่าเราจะอยู่ภาคไหนแล้วอยากไปค่ายอีกภาคหนึ่งอะเราทำได้นะคะทุกคนไม่จำเป็นต้องอยู่ภาคเหนือต้องไปค่ายภาคเหนืออยู่ภาคใต้ต้องไปค่ายภาคใต้เพื่อนของวี่นะคะส่วนมากก็มาจากภาคอีสานภาคใต้กันค่ะเขาอะขึ้นเหนือมาเพราะว่าอยากชมบรรยากาศค่ะทุกคนตอนที่เขาไปดอยอินทนนท์นะคะเขาบอกว่าบรรยากาศอะดีมากๆถ้ามีโอกาสได้กลับมาเชียงใหม่อีกรอบเขาจะมาดอยอินทนนท์กันค่ะทุกคน
ก็หวังว่าจะได้มาเป็นพี่ staff กับเราเนาะ
ใช่
ใช่แล้วก็เพื่อนบาหมึกเหมือนกันนะคะก็แบบเดียวกับอุอี้เลยค่ะก็มาจากภาคต่างๆของประเทศไทยภาคอีสานภาคกลางภาคใต้บ้างนะคะก็คือ
อืม
มันไม่จำกัดอะเนาะว่าคนในภาคนี้จะต้องไปค่ายภาคนี้อย่างเดียวคือเพื่อนภาคใต้ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมในภาคเหนือได้อย่างเราเป็นคนภาคเหนือก็สามารถไปร่วมกิจกรรมในภาคอื่นได้เหมือนกันค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมภายในค่ายนั่นเองค่ะในค่ายนี้นะคะก็จะไม่เน้นกิจกรรมที่เป็นสันทนาการมากเท่าไหร่จะเน้นเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์มากกว่านะคะแต่ทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะคะไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้กดดันอย่างแน่นอนค่ะคือเราอะเรื่องดาราศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่เราน่าสนใจอยู่แล้วนะคะจะไม่เครียดจะไม่โอ้ยยากอะไรแบบนี้แน่นอนค่ะทุกคน
ซึ่งกิจกรรมภายในค่ายนะคะ เราจะได้ดูดาวใช้เครื่องมือทางดาราศาสตร์จริง ๆ ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ไปสำรวจอะไรต่างๆด้วยนะคะ
ได้ฝึกใช้กล้องโทรทัศน์ด้วยนะทุกคน
ใช่
คือตอนที่เราอยู่โรงเรียนอะเราเพียงเรียนแค่ทฤษฎีอะทุกคนแล้วก็แบบว่าอันนี้คืออะไรอะไรอะไรแต่ว่าเราอะยังไม่เคยแบบได้ปรับได้ใช้มันจริงๆแต่พอไปค่ายเนี้ยเราอะได้ใช้มันจริงๆนะคะทุกคนก่อนที่เราจะใช้อะไม่ต้องกังวลว่าเราจะทำมันไม่เป็นนะทุกคนพี่ๆวิทยากรก็จะมาสอนมาบรรยายว่าเออเราควรจะปรับตรงไหนทำยังไงบ้าง
อืม ใช่
ซึ่งอุอี้อะฟังแล้วแต่ก็ทำไม่เป็นนะคะ เราไปส่องดูดาวก็คือเราปรับไม่เป็นเราหาดาวไม่เจอจนแบบพี่เขาเดินมาแล้วก็ช่วยปรับอะทุกคนพี่เขาใจดีมากๆเลยค่ะ ประทับใจสุดๆ
สำหรับคืนดูดาวก็คือจะเป็นคืนที่2หรือเปล่าใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
คืนที่ 2 คืนนั้นอะไปดูที่ดอยอินทนนท์ตอนช่วงกลางคืนแต่ค่ายวิ่งตอนค่ายหนึ่งอะท้องฟ้ามันปิดค่ะทุกคนคือเซ็งมากๆแล้วก็เสียดายนึกว่าจะไม่ได้ดูแล้วเพราะว่าครั้งหนึ่งเราก็คือมาถึงดอยอินทนนท์แล้วถ้าไม่ได้ดูมันก็รู้สึกเสียดายใช่ไหม
อืม ก็อยากดูดาวอะเนาะ
ใช่พี่เขาก็เลยให้รอจนท้องฟ้ามันเปิดแต่มันก็ไม่ได้เปิดแบบ100%อะมันก็แบบพอดูได้ก็เลยดูดาวนะคะแล้วก็มันจะมีรูปภาพที่เป็น signature ก็คือเราจะได้ถ่ายรูปกับท้องฟ้าค่ะทุกคน
ใช่เป็น signature ของค่ายน่
คือสวยมากใช เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ
ี้ ใช่ค่ะ คือสวยมากๆทุกปีเด็กทุกปีเด็กทุกค่ายจะได้ถ่ายรูปแบบนี้จะเป็นการถ่ายรูปกับทางช้างเผือกนั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่ Milky Way ของเรานะคะซึ่งปีปลาหมึกอะรู้สึกว่าท้องฟ้ามันสวยมากอะแบบ
ใช่ สวยจริงสวยจนพี่เอาไปขึ้นในเพจเลยค่ะ
สวยมาก
เป็นรูป
คือปีของอุ้ยมันจะแบบค่อนข้างจะมืดนิดนึงก็เนื่องมาจากท้องฟ้ามันปิดอะค่ะทุกคน
ปกเพจเลยนะคะ อืมใช่และในปีของปลาหมึกอ่ะคืนดูดาวนะคะเกือบจะไม่ได้ดูดาวแล้วเพราะว่าคืนนั้นอ่ะเป็นฝนตกนะคะฝนตกในหน้าร้อนอ่ะเนาะก็เกือบจะไม่ได้ดูดาวแล้วนะคะแต่สุดท้ายฝนก็หยุดค่ะโชคเข้าข้างเรานะคะในคืนนั้นเราก็ได้ไปดูดาวสมใจอยากเลยค่ะ
โต
ส่วนภาคปฏิบัตินะคะก็ยังไม่หมดนะคะเราอ่ะก็ยังได้ใช้อุปกรณ์นะคะแผนที่ดาวต่างๆนะคะก็คือ
อืม
ไอ้เจ้าตัวนี้นี่เองไอ้เจ้าตัวนี้นะคะก็จะเรียกว่าแผนที่ดาวนะคะก็จะประกอบไปด้วย
ดาวค่ะ
ซีกฟ้าเหนือและซีกฟ้าใต้นะคะ ก็เราจะมีกลุ่มดาวต่างๆบนท้องฟ้านะคะก็จะมีตรงอยู่ตรงนี้นะคะก็สามารถหมุนนะคะหมุนดูกลุ่มดาวในเดือนต่างๆได้ค่ะ
ในนี้นะคะก็จะแบบมีชื่อกลุ่มดาวให้เรารู้จักเลยค่ะ
ใช่กลุ่มดาวบนท้องฟ้าค่ะจะรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
แต่เวลาเราไปดูจริงๆอ่ะเราต้องใช้จินตนาการขั้นสุดนิดนึงนะคะทุกคน
ใช่
มันดูชื่อกับกลุ่มดาวสำหรับอุ้ยอ่ะมองไม่ค่อยออก กลุ่มดาวที่ชอบที่สุดก็คือกลุ่มดาวค้างคาวค่ะทุกคน เพราะว่ามันดูง่ายที่สุดเป็นรูปตัว M ค่ะทุกคน ก็คือทุกวันนี้อยู่บ้านก็คือมองท้องฟ้าหากลุ่มดาวค้างคาวอ่ะ
อ่า <laughs> ใช่ส่วนปลาหมึกนะคะกลุ่มดาวที่ชอบที่สุดก็คือกลุ่มดาวนายพรานนั่นเองค่ะซึ่งกลุ่มดาวนายพรานเนี่ยก็มองง่ายนะเพราะว่ากลุ่มดาวนายพรานเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นจุดนำสายตาด้วยเราสามารถเห็นกลุ่มดาวนายพรานได้ง่ายนะคะปลาหมึกเลยชอบค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่เราจะได้ลงมือปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องมือวัดมุมดาวค่ะทุกคน อันเนี้ยเราจะทำก่อนที่เราจะได้ไปดูดาวจริงๆเนาะ
ใช่ก่อนที่เราจะขึ้นดอยไปดูดาวอ่ะ
ใช่ มันจะเอาไว้วัดมุมดาวนะคะทุกคน
ทุกคนจะได้ทำนะคะเนี่ยปลาหมึกก็ได้ทำอู้อีก็ได้ทำนะคะก็นะคะเพราะว่าเราจะได้ใช้อุปกรณ์ในตัวเนี้ยไปวัดมุมของดาวนะคะที่เราจะได้ไปส่องดาวอะเนาะ
เราได้ ใช่ กิจกรรมค่ายเนี้ยคือเยอะจริงๆ คือพูดวันนี้ก็ยังไม่หมดนะคะทุกคน เราก็จะเลือกกิจกรรมเด่นๆ ที่มีทุกๆปีนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมทัศนศึกษาหอดูดาวค่ะทุกคนซึ่งหอดูดาวอันนี้นะคะ
อืมใช่
ใหญ่และทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะทุกคน
ซึ่งหอดูดาวนี้นะคะคนส่วนใหญ่ก็จะนิยมเรียกว่าหอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินั่นเองค่
คือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเนาะเพราะว่าเราได้ไปดูห้องทำงานของนักวิจัยทางดาราศาสตร์ด้วย
ใช
ซึ่งแบบหลายๆคนก็คงคิดว่านักดาราศาสตร์อ่ะเขาทำอะไรบ้างห้องทำงานเขาเป็นยังไงเหมือนแบบพนักงานทั่วๆไปหรือว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนแบบนักวิทยาศาสตร์ไหมซึ่งน้อยคนนะคะที่จะได้เข้าไปดู
่ ใช่ต้องมาเป็นเด็กค่ายนี้กันนะคะถึง่
ใช
จะได้เข้าไปดู
แล้วค่ายเนี้ยก็เหมาะมากๆกับน้องๆที่ชอบทางด้านดาราศาสตร์เลยชอบดวงดาวอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
มาได้นะคะทุกคนจะชอบมากขึ้นแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยอินกับดาราศาสตร์หรือว่าเฉยๆอ่ะถ้ามาค่ายอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะคะ
แล้วการมาค่ายในครั้งนี้นะคะเหมือนเราอ่ะได้มาเที่ยวกับเพื่อนใหม่ได้มาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่ไปอีกแบบนึงนะคะซึ่งปลาหมึกอ่ะก็ไปค่ายคนเดียวด้วยค่ายนี้อูอี้ก็ไปคนเดียวด้วยเราอ่ะก็จะได้ไปเจอเพื่อนใหม่อีกแล้วเพื่อนใหม่ที่มาจากต่างภาคอะไรแบบนี้จะได้แลกเปลี่ยน
ไปคนเดียวค่ะ ต่างภาค วัฒนธรรม
วัฒนธรรมตามชื่อค่ายเขาเลยนะคะแล้วบรรยากาศก็คือดีสุดๆนะคะเราก็อยากป้ายยาน้องๆเลยเนาะว่าอยากให้น้องๆมาค่ายนี้จริงๆนะคะเพราะว่าดีทั้งบรรยากาศดีทั้งกิจกรรมภายในค่ายนะคะก็อยากเชียร์ให้น้องๆมาค่ายนี้ให้ได้สักครั้งนะคะ
ใช่ ใช่ สำหรับคำถามค่ายนะคะในปีของอุ้ยก็คือค่ายหนึ่งนะคะก็จะให้เราแบบเขียนเรียงความเกี่ยวกับดวงดาวค่ะ ปลาหมึกอะ
ส่วนค่ายของปลาหมึกนะคะเป็นค่าย2นั่นเองค่ะก็เป็นเด็กค่ายที่จะสมัครสามารถเลือกได้หลายหัวข้อเลยว่าจะสมัครด้วยวิธีการไหนมีทั้งการเขียนเรียงความการร้องเพลงการวาดภาพอะไรแบบนี้ซึ่งปลาหมึกเลือกที่จะเขียนเรียงความนะคะที่จะสมัครไปนะคะว่าทำไมถึงอยากเข้าร่วมค่ายนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วปลาหมึกเป็นคนชอบในด้านดาราศาสตร์อยู่แล้วก็อยากที่จะไปใช้อุปกรณ์ทางดาราศาสตร์จริงๆแล้วก็อยากไปดูดาวด้วยเขียนประมาณนี้นะคะก็คือเป็นตัวเราให้มากที่สุดนะคะก็คือจะ ไม่ต้องไปดูในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไม่ต้องไปถามเพื่อนแบบนี้คือขอเป็นตัวเรา ก็ดีที่สุดแล้วค่ะ
แล้วก็เพื่อนบางคนนะคะที่แบบเขาแต่งเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์ในวันที่เราไปค่ายอ่ะเขาก็จะมาเล่นให้เราฟังด้วยนะทุกคนว่าแบบเพลงที่เขาแต่งมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็แบบเขาเก่งมากๆเลยทุกคนเขาแบบมีความเป็นศิลปินอ่ะ
อืม อืม
รู้ไหมว่าทำไมอุ้ยถึงมาค่ายอันนี้ก็คือตามมาจากที่เราไปดูดาวที่วัดจันทร์จำได้ไหม
อ๋อจำได้
ที่โรงเรียนให้วิทยากรจากค่ายไป
เอาไปจัด
ทำให้เราอยากมาค่ายนี้แบบจริงๆอ่ะ
อืม
มาเจอกับเพื่อนต่างโรงเรียนอ่ะ
ที่มันกว้างมากกว่าที่จะไปแค่โรงเรียนอะเนาะ
ใช่ ใช่เราก็เลยลองสมัครมาไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมแต่สุดท้ายเราก็ได้แล้วก็เราก็ได้มามันก็รู้สึกไม่ผิดหวังจริงๆอ่ะ
จริงค่ายนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ
ใช่ ค่ะเรามาพูดถึงความประทับใจที่เกิดขึ้นบนค่ายนะคะซึ่งตัววี่เองรู้สึกว่าสิ่งที่ประทับใจอ่ะมันเกิดขึ้นในทุกๆวันไม่ว่าจะมาจากเพื่อนค่ายพี่ค่ายพี่สตาฟอ่ะคือทุกๆอย่างมันหลอมรวมเป็นความประทับใจที่ทำให้วี่มีความสุขและก็อยากอยู่ค่ายต่อไปนะคะแต่วันนี้ที่จะมาพูดถึงความประทับใจนะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะของความประทับใจทั้งหมดเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างสิ่งแรกที่อยากพูดเลยก็คือน้ำใจของเพื่อนค่ายคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้วี่รู้สึกประทับใจมากๆเลยเรื่องมันมีอยู่ว่า วันนั้นอุ้ยตื่นสายมากๆ แล้วหยิบเสื้อได้เพียงผืนเดียว ซึ่งเป็นผืนที่บางมากๆ ตอนเย็นอ่ะเราได้ไปทำกิจกรรมบนดอยอินทนนท์ใช่ไหม ทุกคนก็รู้ว่าดอยอินทนนท์อ่ะมันหนาวแค่ไหน เป็นเพียง 10 องศานิดๆอย่างเงี้ย แล้วเรายังได้ออกนอกโถงไปดูดาวด้วย ซึ่งข้างบนอ่ะก็จะมีลมพัดตลอดเวลานะคะ ซึ่งค่อนข้างหนาวเย็นจริงๆ อันนี้ขอพูดเลย น้องในกลุ่มคนนึงคือใจดีมากๆอ่ะ ให้เรายืมเสื้อแขนยาวทั้งๆที่น้องพกมาเพื่อที่จะใส่อย่างเงี้ย น้องก็บอกว่าให้เราใส่ไปเลยน้องมีหลายผืนอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราประทับใจมากๆ แล้วอยากจะขอบคุณน้อง คือน้องเป็นคนที่ทำให้เรารอดตายจากความหนาว ความน่ารักของเพื่อนค่ายก็จะมีอยู่ทุกๆค่ายนะคะ คือน่ารักจริงๆอ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือบรรยากาศภายในค่าย ซึ่งก่อนที่อุ้ยจะไปค่ายอุ้ยคิดว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ คือเราจะไป search หาข้อมูลต่างๆ เช่นดอยอินทนนท์อยู่ที่ไหน ไกลไหม บรรยากาศเป็นยังไง อุณหภูมิกี่องศา ซึ่งอุ้ยก็ search มาหมดแล้วนะคะ แต่พอไปถึงจริงๆมันเกินคาดอ่ะ มันเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดเท่าที่เราแบบเคยเห็นมา บนดอยอินทนนท์บนท้องฟ้าที่แบบโล่งมากๆกับดวงดาวแบบหลายล้านดวงอะทุกคน แล้ววันนั้นอะเราก็ไปนอนบนแบบบนพื้นซีเมนต์กับเพื่อนอะแล้วก็ดูดาวอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบดีมากๆอะอยากเก็บแบบช่วงเวลานี้ไว้นานๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเพื่อนค่ายทุกคนคือน่ารักนิสัยดีแล้วก็ friendly มากๆ หลายๆคนนะ ไม่ต้องกังวลไปเลยว่าไปค่ายอะเราจะไม่รู้จักใครหรือว่าไม่รู้ว่าจะตีสนิทกับเพื่อนยังไง ก่อนไปค่ายก็จะมีกลุ่มให้เราแบบได้แชทกับเพื่อนอย่างเงี้ยทำความรู้จักกันไว้ก่อน แล้ววันนั้นที่ประทับใจคืออะไรรู้ไหมคะ คือวันที่เราไปค่ายเราอะไปช้ามาก จนเพื่อนอะรวมกลุ่มกันเกือบเสร็จแล้ว แล้วเพื่อนก็มาทักเราว่านี่วิใช่ไหมอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบเอ้ยเพื่อนอะจำเราได้นะ มันก็น่ารักมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนอีกคนนึงที่วิสนิทมากๆนะคะ ก็คือสนิทมากที่สุดก็คือใบหม่อนของเรานั่นเอง ก็คือเป็นคนอีสานนะคะ คือเราคุยกันไปคุยกันมาก็คลิกกันเฉยอะก็คือคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันจนจบค่ายเลย ก็คือแบบคิดถึงนะคะ อยากเจอมากแต่ไม่ได้เจอกัน คือไม่ได้เจอกันตั้งแต่จบค่ายนะ เพราะว่าเราอยู่ไกลกันมาก ก็มีโอกาสนะคะ ก็อยากเจอใบหม่อนมาก ความประทับใจก็มีประมาณนี้นะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นความประทับใจภายในค่ายของปลาหมึกนะคะ ความประทับใจแรกนะคะก็คือตั้งแต่วันเข้าไปในค่ายไปวันแรกอะปลาหมึกคนนี้เองนะคะ เป็นคนที่ present ภาษาของภาคตัวเองนะคะ ซึ่งปลาหมึกอะเป็นคนเหนือ แล้วก็เขาก็จะให้แบ่งคนเป็นภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้แบบนี้ ซึ่งปลาหมึกอะเป็นคนที่ present ภาษาภาคตัวเองคำนั้นก็คือคำว่าจะไปไปไปเจ้าคำนี้นั่นเองนะคะปลาหมึกเป็นคนพูดเองค่ะตอนนั้น
ไหน แปลให้หน่อยค่ะว่าแปลว่าอะไรจะไปไปไป
จะไปไปไปนะเจ้าคำนี้นะคะก็แปลว่าอย่าทำแบบนั้นอย่าไปตรงนั้นก็ความประทับใจที่สองนะคะก็คือ
อาหารการกินนั่นเองค่ะค่ายนี้นะคะ อาหารการกินก็คือดีมากอร่อยมาก แล้วก็ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นน้ำนะคะ น้ำเปล่าเลยแล้วเรารู้สึกว่าน้ำเปล่าค่ายนี้อร่อย จริงมัน
มันก็รสชาติเหมือนกันป้าน้ำเปล่า
ไม่เรารู้สึกว่าน้ำเปล่าเรารู้สึกว่าน้ำเปล่าค่ายเนี้ยมีความหวานนิดๆอะเหมือนน้ำแร่อะ
หัวใจ in love หรือเปล่าคะน้ำหวานอ่ะ
เอ้ยไม่น่าใช่นะคะ ซึ่งน้ำเปล่าค่ายเนี้ยเป็นน้ำเปล่าขององค์กรเลยนะคะ ของนาริตเลยอะ
ขายของอีกแล้วนะคะ
เราก็รู้สึกว่าน้ำอะอร่อยเราประทับใจจนเก็บขวดนาริตอะเก็บขวดน้ำลงนั้นอะกลับมาบ้านเลย
อันนี้ก็แบบเป็นความอร่อยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราอะได้ไปดูท้องฟ้า ซึ่งท้องฟ้าตอนหน้าร้อนของไทยอะมันก็เปิดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เราได้ไปถ่ายรูปกับ Milky Way หรือว่าทางช้างเผือกอะซึ่งปีเราอะเป็น Milky Way ที่สวยมาก
สวยมากพี่ปลาหมึกสวยมากอ่ะ
ใช่ สวยมากแล้วเราก็ชอบมากนะคะ รูปนั้นนะเราก็โพสต์ไว้ใน IG ของเราเลยนะคะ ความประทับใจที่ 3 นะคะก็คือพี่ๆค่ายนั่นเองค่ะ พี่ๆที่มาจัดค่ายให้นะคะ ก็คือพี่เขา friendly มากตั้งแต่เราเดินเข้าไปในค่ายเลยนะคะ แล้วก็พี่เขาดูแลดีแล้วก็พูดคุยเป็นกันเองมากนะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆในค่ายด้วยก็คือรู้จักกันก็คือง่ายมากนะคะ ก็คือแบบไม่ถือตัวเลยก็คือ friendly กันหมดไปทั่วทั้งค่ายนะคะ ก็คือสนุกมากจริง ๆนะคะ ความประทับใจที่ 4 ของปลาหมึกนะคะ ก็คือขนมปังร่วมสาบานหลังจากลงดอยมาแล้วนั่นเองค่ะ ก็คือกลุ่มปลาหมึกอะเป็นกลุ่มสีน้ำตาลมีสมาชิกประมาณ 5-6 คน แล้วเราลงดอยมาเราจะได้เบรกไปนะ เบรกอาหารว่างกล่องหนึ่งเลยจะมีขนมปังด้วย เป็นขนมปังแล้วก็เรากับเพื่อนในกลุ่มอ่ะก็คือร่วมกันกินอ่ะเป็นขนมปังร่วมสาบานนะก็คือคนนี้ป้อนคนนี้แล้วคนนี้ก็ไปป้อนคนนั้นต่ออย่างเงี้ยแล้วก็คือเป็นขนมปังร่วมสาบานแล้วก็สนุกมากเลยนะคะหลังจาก
อืม เป็นแบบความน่ารักมากเลยเนาะ
ใช่หลังจากลงดอยมาแล้วก็ดีดมากแล้วก็ดีดดีดดีดทั้งคืนอ่ะ
ขนมปังหรือว่ากินอย่างอื่น <laughs> ดีดขนาดนี้
กินกิน <laughs> กินขนมปังนั่นแหละขนมปังก็ไม่ดีดนะคะเนี่ย
การ make friend กับเพื่อนหลายๆคนก็แบบไม่ค่อยได้กล้าแบบเปิดใจหรือว่ากล้าไปพูดกับเพื่อนอะเนาะจากที่เราได้พูดมามันก็มีวิธีการ make friend อยู่แล้วแต่ว่านี่เราจะมาแบบสรุปเป็นแบบย่อยๆนะคะว่าแต่ละคนมีวิธีการ
ใช่
make friend ยังไงสำหรับอุ้ยอ่ะการไปค่ายวันแรกมันจะค่อนข้างรู้สึกเกรงเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเคยไปหลายค่ายแล้วแต่การไปค่ายในครั้งใหม่อ่ะมันรู้สึกเหมือนเริ่มต้นใหม่อีกครั้งอ่ะเราก็จะเจอคนที่เราไม่เคยรู้จักเราก็จะค่อนข้างเขินอายนิดนึง
อืม อืมใช่แรกๆอะเนาะ
ซึ่งตอนที่เราใช่มันก็จะแบบมันก็ต้องเป็นทุกคนอยู่แล้วแหละ
ใช่
พอเราไปถึงค่ายปุ๊บใช่ไหมเราก็แบบไปเซ็นแล้วก็แบบทักทายพี่ค่ายก่อนก็คือเป็นอย่างแรกทำให้พี่ค่ายเขาแบบรู้จักเราก่อน
อืมอืมเหมือนกันเหมือนกัน ใช่
แล้วเราค่อยแบบไป make friend กับเพื่อนอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันต่างกลุ่มอาจจะเป็นการถามแบบว่ามาจากที่ไหนชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแบบอยู่ชั้นไหนอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็เป็นการเริ่มบทสนทนาที่ดีเดี๋ยวเขาก็จะชวนเราคุยเองนะคะ
ใช่แล้วสำหรับปลาหมึกอ่ะวันแรกที่ปลาหมึกเข้าไปในค่ายอ่ะคือปลาหมึกปวดหลังปวดหลังมากคือตอนนั้นอ่ะวันแรกเราก็ยังไม่สนิทกับเพื่อนในกลุ่มอะเนาะแล้วเราอ่ะก็ขอให้เพื่อนอ่ะนวดหลังให้เราแล้วเพื่อนอ่ะก็ทุบหลังให้เรา
เปิดบัตรทุบหลัง
อืมทุบหลังให้เราจากตอนนั้นอ่ะก็สนิทกันแล้วก็เล่นกันแล้วก็มันเป็นการเริ่มความสัมพันธ์เป็นการเริ่มบทสนทนาที่ง่ายๆไม่ต้องมีอะไรหวือหวาเนาะ
ใช
ก็สามารถเป็นเพื่อนได้กับทุกคนอะนะคะก็ขอให้ทุกคนไม่ต้องคิดมากนะคะในการเริ่มความสัมพันธ์หรือว่าในการเริ่มบทสนทนามันไม่ต้องมีอะไรมากมายแค่เรากล่าวคำว่าหวัดดีแบบเนี้ยแล้วก็
่ ยิ้มให้ก่อนนะคะเพราะว่าใบหน้าเป็นแบบหน้าต่างของหัวใจหรือเปล่า
ยิ้มให้มันก็โอเคแล้วนะคะ สายตา
เอาสายตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
<laughs> ใช่
แล้วก็อุ้ยอาจจะเป็นคนที่แบบเวลาจบค่ายมาปุ๊บใช่ไหมเวลาเจอเพื่อนที่รู้จักอ่ะเราจะไปทักกันอีกรอบมันก็จะค่อนข้างเขินนิดนึงเพราะว่าเหมือนแบบเราไม่ได้คุยกันมานานใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรายิ้มให้เขาก่อนอ่ะเราคิดว่าเขาอ่ะก็ต้องยิ้มตอบเรามาอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ อืม ใช่ไม่มีใครหรอกที่จะยิ้มให้แล้วเขาก็ทำหน้าบึ้งใส่เราแบบเนี้ย่ใช่
ใช ก็ขอให้แค่แบบเรากล้าคุยนะคะถ้าแบบไม่รู้จะสนทนาอะไรก็ยิ้มไว้ก่อนค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ค่ายจะจบนะคะแต่ว่าคนไม่จบค่ะแล้วก็สานสัมพันธ์กับเพื่อนต่อไปก็คือคุยกันในเรื่องของการเรียนบ้างค่ายที่จะไปอยากไปค่ายไหนชวนกันไปอย่างเงี้ยทุกคน
อืม ใช่ใช่ มันก็ยังมีติดต่อกันจนถึงทุกวันนี้อะเนาะ
ใช่ เพราะช่วงนี้แบบโซเชียลเขาก็แบบเล่นกันแล้วใช่ไหมก็แบบติดต่อกันทางโซเชียลอย่างเงี้ยขอ
อืมใช่ใช่ ง่ายมาก
IG กันอย่างเงี้ยเราก็ทำเป็นประจำค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วบางค่ายนะก็มีเพื่อนที่เราแบบเคยรู้จักไปอ่ะ
แล้วก็
คือมันดีมากอ่ะ
ก็มาแลกเปลี่ยนกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างอืม
มาเจอกันอีกรอบนึงในแบบในวันที่แบบโตขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
ค่ายดาราศาสตร์ที่เรามารีวิววันนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นมุมมองของเราในที่เราแบบไปมานะคะ
อืมเคยเป็นเด็กค่ายนี้มาแบบเนี้ย
ใช่ ซึ่งคนอื่นอาจจะมองแตกต่างกันไป แต่หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อยากให้น้องๆอ่ะลองสมัครดู
ค่ะ
คนที่มีความสนใจทางด้านดาราศาสตร์ก็สมัครมาได้นะคะ อาจจะทำให้แบบชอบมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่
แล้วก็รู้จักคำว่าดาราศาสตร์ได้อย่างกว้างขึ้นค่ะ
แล้วก็เราจะได้ไปใช้เครื่องมือจริงๆด้วยได้ไปดูดาวจริงๆด้วยได้ไปหาประสบการณ์แล้วก็ได้ไปหาเพื่อนใหม่ด้วยนะคะก็คือไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ